สวัสดีค่ะ Neo Suki ยินดีต้อนรับค่ะ
ต้องเท้าความไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับ คือครอบครัวทุกคนเนี่ยเราทำธุรกิจ สิบ ล้อ แต่ว่าเกิดจากความที่ทางที่บ้านเนี่ยชอบร้านอาหารประเภทต้ม ก็เลยไปตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ร้านสุกี้ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าพอเราซื้อไปได้ประมาณปีหนึ่ง บริษัทแม่ปิดตัว ก็กลายเป็นว่าเราจะต้องมาบริหารร้านเราเองที่มีอยู่หนึ่งสาขา ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของ Neo Suki ครับ ตลอด สิบ ปีแรกของการทำเนี่ย มันเป็น สิบ ปีแห่งการวางรากฐานน่ะ จนเราแบบค้นพบจุดแข็งตัวเราว่า เออ สิ่งที่เราจะรอดได้เนี่ยคือความหลากหลายของวัตถุดิบ รถขนส่งก็คือเราก็มีรถห้องเย็นวิ่งตามสาขาส่งทุกวันนะครับ โดยที่รถห้องเย็นเราเนี่ยทุกเช้าก่อนออกจากโรงงานก็จะมีการเช็คอุณหภูมิว่าสินค้าสดใหม่ทุกวัน วัตถุดิบเรานะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากโรงงานของเราเองนะครับ ซัพพลายเออร์ที่ผลิตให้เราเนี่ยเป็นเกรดเดียวกับส่งออก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่มาในร้านเนี่ยต้องเป็นของที่ดีที่สุด มันยากมากที่เราจะทำบุฟเฟ่ต์ เพราะว่าทำบุฟเฟ่ต์มันต้องโฟกัสเรื่องต้นทุน ถ้าเกิดทำบุฟเฟ่ต์เมื่อไหร่ปั๊บ พวกเทศกาลหรือว่าวัตถุดิบที่แบบแพงๆ เจ๋งสุดยอดอย่างเงี้ย เราจะเอาเข้ามาไม่ได้ เราก็เลยเป็น à la carte ที่ราคาเนี่ยจับต้องได้ อย่างน้ำซุปอย่างเงี้ยปัจจุบันก็มีอยู่ ห้า แบบ ซุปไก่ ซุปต้มยำ ซุปปลาย่าง ซุปบักกุเตเย็นตาโฟ เป็นทางเลือกให้ลูกค้าแบบมาทานทุกวันไม่เบื่อ มา Neo Suki เนี่ยอยากให้เน้นพวกของสด ชุดเนื้อพรีเมียมเราอย่างเงี้ยก็เป็นเนื้อนำเข้ามา จะมีเนื้อวากิวล่องซี่โครง เนื้อใบพาย เนื้อสันคอ แล้วก็เนื้อเสือร้องไห้ ทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยมันต้องดูมีความน่ารับประทาน หลาย ๆ ครั้งที่ครอบครัวมาทาน อยากจะทานชุดอะไรที่มันแบบดูจุใจคุ้มค่านะ ก็จะแนะนำเป็นชุด Neo นะครับ แล้วก็จะมีพวกสินค้าตระกูล signature เราเนี่ย เช่นอย่างเจ้าสมุทรอย่างเงี้ย ที่เราเนี่ยเอาวัตถุดิบของทะเลเนี่ยมาปั้นรวมกัน ผมมั่นใจว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยที่ได้ทานนะจะรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ย Neo Suki มันแตกต่าง ด้วยความที่เรานะเป็นปลาเล็กในธุรกิจอะเราก็พยายามจะว่ายน้ำอย่างแข็งแรง ทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างที่เราทำอะมันต้องแบบมีเอกลักษณ์ หน้าตาอาหารคุณภาพบริการเราใส่ใจมันมากๆจริงๆ
ยิ้มแย้มแจ่มใส จริงใจกับลูกค้า ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ เป็นคนดีมีศีลธรรม
ร้าน Neo Suki นะก็เป็นร้านอาหารที่ safe zone สำหรับกลุ่มครอบครัวเรามีวัตถุดิบที่หลากหลายคุณภาพสูงอยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะให้ลองมาเปิดใจทานร้านเราดูครับ